วัสดีครับ ก็เปิดประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ในไตรมาสสามเนี่ย เราก็คาดว่าจะยังคงมีกำไรอยู่นะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากรายการพิเศษนะครับ โดยธุรกิจปิโตรปิโตรเลียมเนี่ย การใช้กำลังการผลิตของโรงกลั่นในไตรมาสสามก็ถือว่าลดลงนะครับ มาอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นผลมาจากเหตุเพลิงไหม้ในเดือนมิถุนายนนะครับ แนวโน้มค่าการกลั่นนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นเทียบ Q on Q นะฮะ เนื่องจากสเปรดของตัวน้ำมันเตาเนี่ยสูงขึ้น สองจุดสอง เหรียญนะครับ ซึ่งตัวน้ำมันเตาเองเนี่ยคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์ของโรงกลั่นนะครับ เอ่อนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จากโครงการเดลต้าแล้วก็ราคาน้ำมันดิบที่เข้ากลั่นเนี่ยลดต่ำลงนะครับ ก็เลยส่งผลให้กำไรขั้นต้นของธุรกิจปิโตรเลียมนะครับ หรือตัว จี อาร์ เอ็ม เนี่ยเพิ่มขึ้น จาก หนึ่งจุดสอง เหรียญนะครับ ในไตรมาสสองมาเป็น สองจุดหนึ่ง เหรียญในไตรมาสนี้นะครับ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการป้องกันความเสี่ยงจากสเปรดปิโตรเลียมที่อ่อนลงอีกราว ศูนย์จุดเจ็ด เหรียญนะครับ ราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวลงนะครับ โดยค่าเฉลี่ยของเดือนสุดท้ายของไตรมาสนี้เนี่ยลดลงไปถึง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะไปกดดันให้ในไตรมาสนี้เนี่ยจะมีการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเข้ามานะครับ ส่วนสายปิโตรเคมีนะครับ สเปรดของโอเลฟินแล้วก็สไตรีนิกนะครับ ขยับสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ช่วยหนุนให้กำไรขั้นต้นของธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ จาก สองจุดห้า เหรียญเนี่ยมาเป็น สามจุดสาม เหรียญในไตรมาสนี้นะครับ ส่วนในไตรมาสสามจะมีรายการพิเศษเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อันอันแรกก็คือหนึ่งนะครับ การรับรู้เงินเคลมประกันบางส่วนเข้ามาราว เจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ จากประมาณทั้งหมดนะครับที่จะรับรู้เนี่ย สามพันแปดร้อย ล้านนะครับ สองก็คือรับรู้ส่วนกลับจากการตั้งสำรองกรณียกเลิกสัญญาเช่าอาคาร เอ่อ ที พี ไอ Tower นะครับ เข้ามาอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ สามก็คือบันทึกกำไรจากการขายหุ้นของบริษัทอุตสาหกรรมสหธัญพืชเข้ามาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็สี่ซึ่งเป็นตัวใหญ่สุดเนี่ยก็คือได้ประโยชน์ทางภาษีนะครับ เป็น ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีเข้ามาอีกพันล้านนะครับ ก็เลยทำให้เราคาดว่าในไตรมาสสามนี้เนี่ยจะมีกำไรอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะลดลงจากไตรมาสสองที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ ซึ่ง ตัวที่ฉุดนะครับผลการดำเนินงานหลักๆก็คือเป็นในเรื่องของผลการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันนะครับ ราว สี่จุดสี่ เหรียญหรือว่าจะมีการขาดทุนน้ำมันสต็อกน้ำมันในไตรมาสนี้เนี่ยเข้ามาสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ต้นทุนในการดำเนินงานก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับสำหรับแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับ ราคาน้ำมันดิบที่อ่อนตัวลงเนี่ยก็เป็นส่วนที่น่ากังวลนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะรับรู้ผลกำไรจากการขายที่ดิน แล้วก็เงินเคลมประกันเข้ามาในไตรมาสสี่เพิ่มเติมนะครับ ในระยะยาวเนี่ยก็คงคาดหวังในเรื่องของการเริ่มดำเนินงานเชิงพาณิชย์ของ เอ่อ ยู เอช วี นะฮะ ซึ่งเป็น ส่วนหลักในการเพิ่มประสิทธิภาพของ ไอ อาร์ พี ซี ภายใต้โครงการ Phoenix นะครับ ซึ่งจะเริ่มในไตรมาส สาม ปีหน้านะครับ อันนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มการทำกำไรโดยรวมของบริษัทนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ก่อสร้างไปแล้วเสร็จประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สามจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ อ่า แล้วก็ตัว Z นะครับ ก็คาดการกำไรผลการดำเนินงานในไตรมาส สาม เนี่ยจะปรับตัวลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ โดยการผลิตรถยนต์ในอุตสาหกรรมนะครับ ปรับตัวลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ มาที่ สี่จุดห้าหก แสนคันนะครับ โดยการใช้กำลังการผลิตของ Z เนี่ยก็ลดลงนะครับจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีที่ผ่านมาลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดกำไรไตรมาส สาม เนี่ยจะลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะ อันนี้ก็จากยอดขายที่อ่อนตัวลงตามการผลิตรถยนต์นะครับ แต่หากเทียบ Q on Q ก็จะโตได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทางฝ่ายประมาณการยอดขายเนี่ยจะลดต่ำลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year มาอยู่ที่ สองพันสิบเก้า ล้านนะครับ สำหรับตัว Z เนี่ยเราแนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็ตัว ดี ซี ซี ประกาศงบออกมาในไตรมาส สาม เนี่ยอ่อนแอนะครับ โดยประกาศกำไรออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านหรือลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรายได้เนี่ยลดลง สามเปอร์เซ็นต์ มาจิ้นลดลงโดยหลักมาจากตลาดหลักของบริษัทในต่างจังหวัด แล้วก็อยู่ในภาคของเกษตรกรรมยังไม่ฟื้นตัวนะครับ กำไรใน เก้า เดือนแรกเนี่ยคิดเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการนะครับ แต่กำไรในไตรมาส สี่ เนี่ยมักจะเป็น low season นะ ก็ทำให้ทางฝ่ายจะพิจารณาปรับประมาณการกำไรปีนี้ลงนะฮะ แต่เชื่อว่าตลาดปีหน้าน่าจะฟื้นตัวในเบื้องต้นเนี่ยคงคำแนะนำถือนะครับ โดยอยู่ระหว่างปรับราคาพื้นฐานเป็นราคาของปีหน้านะครับ
ต่อที่ เค เค พี นะครับ เมื่อวานนี้มี Analyst Meeting นะครับ ในส่วนสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ คงยังไม่ฟื้นตัวนะครับ โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้สินเชื่อ เค เค พี ในช่วงไตรมาสสามนะครับ กลับมาหดตัวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงไตรมาสสี่จะมีการบันทึกสินเชื่อรายใหญ่นะครับ มูลค่าประมาณ หกพัน ล้านบาทเข้ามานะครับ และจะช่วยสินเชื่อทั้งปี ห้าเจ็ด นะครับ ยังไม่ติดลบนะครับ ส่วนปีหน้าจะไม่เน้นการเติบโตนะครับ แต่จะเน้นการควบคุมคุณภาพสินทรัพย์นะครับ และหันไปพึ่งพาสินเชื่อธุรกิจและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากหนี้ครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนสินเชื่อรายใหญ่นะครับ ที่จะมีการบันทึกในช่วงไตรมาสสี่นะครับ คาดว่าจะทำให้สินเชื่อ เค เค พี นะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับ ได้ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี ห้าแปด นะครับ การหันไปพึ่งสินเชื่อธุรกิจที่ เค เค พี มีความสัมพันธ์จากธุรกิจ ไอ บี นะครับ และการฟื้นตัวขึ้นของสินเชื่อเช่าซื้อน่าจะทำให้สินเชื่อ เค เค พี เติบโตได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการจัดชั้น เอ็น พี แอล เชิงคุณภาพนะครับในช่วงไตรมาสสองนะครับและการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล ในสินเชื่อเช่าซื้อนะครับส่งผลให้สัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ของ เค เค พี นะครับ ลดลงเหลือเพียง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสามนะครับจากค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีความเป็นไปได้นะครับในที่ในช่วงไตรมาสสี่นะครับ เค เค พี อาจจะมีการตั้งสำรองพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึง การตั้งสำรองพิเศษในช่วงปีปีหน้าด้วยนะครับ ในส่วนผลประกอบการนะครับปี ห้าเจ็ด เราคาดว่า เค เค พี จะมีกำไรสุทธินะครับที่ สามพัน ล้านนะครับลดลงจากปีก่อนนะครับถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากการตั้งสำรองสูงขึ้นนะครับแล้วก็ผลขาดทุนจากการขายรถยึดนะครับ ส่วนปี ห้าแปด นะครับ จากความตั้งใจของผู้บริหารนะครับที่จะมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นเพื่อเพิ่มสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล นะครับทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรกำไรสุทธิปี ห้าแปด นะครับลงเหลือ สี่พันห้าร้อย ล้านนะครับจากเดิมที่ สี่พันแปดร้อย ล้านแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเทียบกับผลประกอบการปีนี้นะครับเติบโตถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เค เค พี ยังคงเป็นธนาคารที่มีปันผลโดดเด่นนะครับแต่จากการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าแปด ลงนะครับ ส่งผลให้ราคาพื้นฐานปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ สี่สิบหก บาทนะครับจึงปรับคำแนะนำลงมาเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับ เค เค พี ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ